สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขาย ที่ดินบาสพาลุยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองหงนะครับตำบลนาเมือง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมพามาดูที่ดิน สิบไร่หกสิบตารางวานะครับเหมาะแก่การเปิดปั๊มน้ำมันนะครับเส้นอำเภอพล เส้นอำเภอเสลภูมิไปอำเภอพลทองเนี่ยนี่นี่คือหมู่บ้านหนองหงนะครับ นี่ฮะที่แปลงนี้ นี่ฮะซ้ายมือนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่เห็นกอไผ่ไหมครับนี่ กอไผ่เห็นเสาตรงนี้นะฮะ หน้ากว้างนี่ร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับ หน้ากว้างหน้ากว้างร้อยสามสิบห้าเมตรเป็นโฉนด คุดแดงสองโฉนดนะครับ มาเป็นโฉนดคุดแดงสองโฉนดนะครับ อยู่ที่บ้านหนองหงนะครับนี่เขาจะขยายเป็นสี่เลนนะครับนี่เขากำลังทำความสะอาดนะครับ กำลังตัดไม้กำลังจะเคลียร์ทางนะครับ แปลงนี้นี่ห่างจาก โรงพยาบาลเสลภูมิแค่เจ็ดกิโลนะครับ นี่เส้นอำเภอ เสลภูมิไปโพนทองด้านหลังผมนะครับแปลงนี้เหมาะทำปั๊มน้ำมันนะครับ คือ ที่ดินกับถนนนี่ก็ ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะครับถมก็ถมไม่ค่อยเยอะนะครับ จะขายยกแปลงอยู่ที่ ห้าล้านบาทนะครับ แปลงนี้นะครับ สิบไร่ หกสิบตารางวานะครับ เหมาะแก่การเปิดปั๊มน้ำมันมากเลยนะครับเพราะว่าเส้นนี้ยังไม่มี ปั๊มปตทนะครับถ้าเราแบ่งขายเนี่ย มันมีสองโฉนดโฉนดหนึ่ง สี่ไร่กว่าโฉนดหนึ่งห้าไร่กว่านี่ฮะตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็สี่ไร่นะครับ นี่โฉนดตรงนี้สี่ไร่ นะครับ โอ้หน้ากว้างหน้ากว้างเนี่ย ไปถึงต้นไม้ตรงนู้นนะครับนี่ ต้นไม้ที่เขาตัด ตัดลงเห็นไหมครับเนี่ย ต้นไม้ที่ไม่มีนี่ตัดลงนะครับ นี่ แล้วก็เหมือนรูปแปลงจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ ป่ะเดี๋ยวเราลงมาดู ระดับความลึกนะครับ <coughs> นี่ เราดูระดับความลึก นี่คือแนวเขตนะฮะแนวเขตถนน หลวงชนบทนะครับนี่เขาจะขยายถนนอยู่แล้วครับเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ นี่ ตรงนี้คือ นี่ฮะ ซ้ายมือคือโรงน้ำแข็ง วารีเทพนะครับ ขวามือคือหมู่บ้านหนองหงส์ จะขึ้นไปโรงพยาบาลเสลภูมินะครับ นี่ไม่ห่างจากตัวหมู่บ้านมากนักนะครับ เหมาะแก่การเปิดปั๊มน้ำมันมากเลยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาเส้น อำเภอเสลภูมิไปโพนทองผมแนะนำแปลงนี้นะครับห้าล้านบาท แบ่งขายโฉนดหนึ่งสี่โฉนดเอ้ยโฉนดหนึ่งสี่ไร่ อีกโฉนดหนึ่งห้าไร่แบ่งอยู่นะครับจะแบ่งขายอยู่นะครับไร่ละห้าแสนบาทนะครับ ยกแปลงก็ห้าล้านบาทนะครับ ไปเราลงมาดูกัน นี่นะครับแนวเขตก็ เราดูง่ายๆนะครับนี่แปลงนี้ก็คือ ต้นไม้นะครับต้นไม้ที่เขาตัดจะเคลียร์ทำเป็นถนนนะครับ นี่น้องแผนกล้องรอบๆนะฮะนี่ เหมาะแก่การทำธุรกิจเปิดปั๊มมากเลยนะครับแถวนี้ เพราะว่าปั๊มปตทยังไม่มีนะฮะ นี่นะครับ ที่ดินนี่ผมว่ามันก็ได้ถมอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยมาต่อรองกันนะครับ ความลึก หน้ากว้างลึกก็คือหน้ากว้างนี่ร้อย สามสิบห้าลึกประมาณร้อยยี่สิบเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ แปลงนี้ ถ้าใครสนใจก็ให้มาดูที่ดินก่อนนะครับ ผมก็ว่าสวยอีกแปลงหนึ่ง ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่เป็นอำเภอเสลภูมิไปทางยโสก็ได้โพนทองก็ได้ ขึ้นไปทางทวัดบุรีก็ได้นะฮะก็คือ เป็น ที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะนี่ระดับความลึกก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ ไปไม่ถึงห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ ความลึกระดับถนนนะฮะก็ต้องถมหน่อยนะครับ บรรยากาศ ผมว่าบรรยากาศก็ดีนะฮะ เหมาะเหมาะเหมาะเปิดปั๊มน้ำมันนะครับหน้ากว้างๆนะครับแถวนี้ก็ยังไม่มีปั๊มเลยนะครับมีแต่โรงน้ำแข็ง แล้วก็หมู่บ้านนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับช่องเพจช่อง YouTube นะฮะ แปลงนี้คือสิบไร่หกสิบตารางวาขายอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับยกแปลงถ้าแบ่งขายมันมีสองโฉนดนะฮะ ถ้าแบ่งขายโฉนดหนึ่งห้าไร่ก็ ไร่ละห้าแสนโฉนดหนึ่งสี่ไร่ก็ไร่ละห้าแสนเราก็ค่อยมาดูที่ดินจริงแล้วค่อยมาต่อรองนะครับเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง location ไว้นะฮะอยู่ใต้ คลิปนะครับว่าไปยังไงมายังไง แปลงนี้ผมว่าเหมาะเพราะว่ามันใกล้หมู่บ้านนะครับมันไม่เปี่ยวนะฮะน่าจะเปิดปั๊มน้ำมันก็ถือว่าหรูเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวก็แพนกล้องแล้วก็จบคลิปเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้บินโดรนกันนะครับ ดูโดรน ดูโดรนต้นคลิปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ